สวัสดีค่ะแม่ต๊อจันสว่างขอนแก่นมาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้วนะคะแม่ต๊ออยากเอาหน้ามาให้ดูค่ะว่าหลังจากที่แม่ต๊อผลัดเซลล์เร่งรัดการผลัดเซลล์ด้วยผงเร่งโคนเขียวหยดทิพย์เองที่บ้านเป็นการเร่งรัดการผลัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ให้หลุดลอกออกไปค่ะคุณสมบัติของสมุนไพรจันสว่างนะคะเขาจะหนึ่งเร่งการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดลอกเห็นนะคะ เต็มอีกแล้วค่ะ ที่เสื่อมสภาพให้หลุดลอกออกไปค่ะแล้วก็ พร้อมกับเสริมสร้างสองเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เซลล์ที่เซลล์เก่าที่หลุดออกไปแล้วจะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนทันทีเลยนะคะค่ะแล้วก็สามควบคุมการทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีให้ทำงานปกติค่ะนี่ไงคะแม่ต๊อเอาตัวเองเป็นตัวอย่างว่าการผลัดเซลล์ไปแล้วแม่ต๊อออกแดดได้ไหมแล้วแม่ต๊ออ่า ผลัดมากี่ปีแล้วไม่ต้องใช้มานานนะคะยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีหลังจากนั้นการผลัดเซลล์ของของแม่ต๊อเมื่อเอาปัญหาหมดไปแล้วแม่ต๊อก็ยังไม่หยุดที่จะผลัดเซลล์ให้ทุกท่านดูเพราะว่าเราจะรู้ตัวว่าควรจะผลัดตอนไหน ขึ้นอยู่กับตัวตัวเราด้วยนะคะแต่แม่ต๊ออยากผลัด อยากผลัดให้ทุกท่านดูเพราะว่าแม่ต๊ออายุเยอะแล้วแม่ต๊ออยากผลัดเพื่อที่จะให้ดึงหน้าเพื่อที่จะให้แบบให้หน้าให้หน้าเรา ดูกระชับขึ้นยก ยกแก้มยก ยกอ่าร่องแก้มเอาริ้วรอยออกแม่ต๊อยังยังไม่อยากไปศัลยกรรมนะคะแม่ต๊ออยากอยากอยากใช้สมุนไพรจันสว่างนี้ชะลอผิวพรรณไว้ให้นานๆนะคะแล้วก็ทีนี้นะคะข้อดีนะคะเห็นไหมคะข้อดีของการผลัดเซลล์ผิวข้อดีของการผลัดเซลล์ผิวก็คือเหมือนที่แม่ต๊อว่านี่แหละค่ะทำให้ผิวเราดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็โดนแดดออกแดดได้แล้วหน้าไม่บางยิ่งผลัดยิ่งใสยิ่งลอกผิวก็ยิ่งฟู firm กระชับดึงเนื้อดึงผิวเราให้ฟูให้ firm นะคะ นะคะแม่ต๊อก็เลยว่าการแม่ต๊อก็จะไม่หยุดที่จะผลัดเซลล์ แม่ต๊อจะผลัดเซลล์ให้ทุกท่านแล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านดูอยู่เรื่อยๆนะคะทีนี้การผลัดเซลล์เองที่บ้าน ทำอย่างไรบ้างก็เหมือนที่แม่ต๊อแม่ต๊อทำอ่าแม่ต๊อทำมาเนี่ยค่ะที่ อ่าลงผงเร่ง ผลเขียวหยดทิพย์นี้สองวันติดกันเมื่อสองวันติดกันแล้วแม่ต๊ออ่าล้างล้างออกล้างผงเร่งออกลงโคนเขียวหรือลงโคนเขียวก่อนแล้วมาพอกผงเร่งผงเร่งต้องหมักเข้าตู้เย็นก่อนนะคะจากนั้นแม่ต๊อก็ทาหยดทิพย์ทาหยดทิพย์แล้วแม่ต๊อเร่งรัดตามด้วยครีมสิวเอ็กต้าฝ้าเอ็กต้าต่อเพราะว่าคำว่าเร่งก็คือเร่งเร่งให้มันเกิดอาการแดงไวๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นแม่ต๊อเร่งมาสองวันหน้าแดงชมพูแดงแบบ ชมพูตึงๆนะคะแล้วก็แม่ตอก็รอให้เขาหลุดลอกจากนั้นแม่ตอก็มาไล่ขุยด้วยดีทเอ็กเน่กับฟิกหรือท่านใดมีชุดซีรั่มเซตเอ็กเปิดเพียวก็ไล่ด้วยซีรั่มเซตเอ็กเปิดเพียวนะคะท่านใดมีสิวฝ้าเอ็กต้าสิวเอ็กต้าฝ้าเอ็กต้าท่านก็ไล่ขุยด้วยสิวเอ็กต้าฝ้าเอ็กต้าได้ตามสบายเลยนะคะอยู่ที่ว่าศูนย์ศูนย์นั้นจะจัดอะไรให้ท่านแล้วท่านท่านใช้ตัวไหนอยู่คือตัวสิวฝ้าก็ต้องคืออยากให้ทานะคะไม่ใช่ว่า มีอาการแล้วหยุดยาวไม่ได้นะคะมีอาการก่อนสวยเนี่ยเราก็ต้อง อาอาจจะหยุดแค่หนึ่งวันถ้ามีอาการมากนะคะหนึ่งถึงสองวันแต่ของแม่ต๊อแทบจะไม่ได้หยุดเพราะว่าแม่ต๊อกำกับอาการสวยแบบลอกแบบบางๆลอกแบบอ่อนๆ soft ๆแม่ต๊อทาครีมทุกตัวได้สบายๆเลยค่ะเพื่อที่จะไล่ขุยเดี๋ยวเขาจะหมดของเขาไปเองตราบใดที่เราไม่แกะไม่เกา ไม่ขัดไม่ถูไม่ลูบหน้าบ่อยไม่งั้นหน้าเราจะกลังนะคะเพราะเราต้องสามห้ามให้ได้นะคะสามห้ามให้ได้ห้ามแกะเกาห้ามขัดถูห้ามล้างหน้าแรงห้ามจับหน้าแรงอันนี้คือ คือ สำคัญที่สุดเลยในการดูแลผิวนะคะต้องปฏิบัติให้ได้นะคะแต่แม่ต้อเนี่ยปฏิบัติได้แม่ต้อเลย ไปสบายๆเห็นไหมไม่บอกก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าอายุหกสิบ หกสิบย่างหกสิบเอ็ดแล้วค่ะแล้ว แม่ต๊อก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าแม่ต๊อก็ยังทำปกตินะคะล้างหน้าแล้วก็พอกหน้าตามปกติแล้วก็แม่ต๊อก็ยังลงกันแดดได้แล้วนะคะกันแดดแม่ต๊อก็ลงสามตัวเหมือนเดิมนะคะ สามตัวก็คือกันแดด ค่า เอส พี เอฟ สิบห้าแล้วก็กันแดด บี บี แล้วก็กันแดดจุกฟ้าค่า เอส พี เอฟ สี่สิบ สองตัวนี้ค่า เอส พี เอฟ สี่สิบ นะคะแต่แม่ต้อจะบีบนิดหน่อยแล้วตัวนี้จะบีบเยอะแล้วแม่ต้อก็มาผสมกันผสมกันแล้วแม่ต้อก็ปะปะปะเลยค่ะเพราะว่าผิวใหม่แม่ต้อมันกำลังขึ้นมาแม่ต้อไม่อยากให้โดนแสงแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ต้อก็มาอัดคลิปแม่ต้อก็ใช้ไฟด้วยใช่ไหมคะแม่ต้อต้องลงกันแดดค่ะทีนี้ จากนั้นแม่ต้อก็ตบผงพอกเป็นแป้งนะคะตบผงพอกเป็นแป้งแล้วก็เขียนคิ้วทาปากแต่งหน้าเอ้ยมีใครมานะ โอเคลูก
ได้ค่ะ
โอ้โหสวัสดีลูกสวัสดีเนี่ย
หนูหนูหนูสั่งเข้ามาในไลน์ไว้
เออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะคะพอดีมีคุณลูกค้ามานะคะต้องขอตัวนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าแม่ต้อมีเวลาแม่ต้อก็จะอัดคลิปสะสมคลิปไว้ให้ให้ทุกท่านชมแบ่งปันทุกท่านอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ